สวัสดีครับวันนี้เราพบกันเช่นเดิมในเกมต้นกำเนิดเทพสวรรค์นะครับ ก็สำหรับวันนี้ผมจะมาแนะนำตัวละครทั้งสี่สายสี่อาชีพนะครับ ว่ามีอะไรที่น่าเล่นบ้างนะสำหรับอาชีพแรกนะครับ อาชีพนักดาบที่ใช้กระบี่แล้วยังคงเรียกนักดาบหรือเปล่า อันนี้ผมไม่แน่ใจนะครับ ก็เวินชิงนะสามารถเล่นได้ตัวผู้หญิงและผู้ชายเลยนะครับ ก็สำหรับตัวนี้นะ จะเน้น damage เป็นส่วนใหญ่นะครับ แน่นอนว่าอาชีพนักดาบหรือกระบี่เนี่ยขึ้นชื่อว่านักดาบและกระบี่แล้วต้องใช้เป็นอาวุธระยะใกล้เท่านั้นนะครับ ระยะประชิด ข้อเสียผมว่าน่าจะโดนเขาตีนะ <laughs> ข้อแบบโดนเอ่อพวกนักปืนยิงอะไรประมาณนี้ แต่ข้อดีก็น่าจะเป็นตัวที่ damage นะครับ แบบจัดจ้านมากๆ แต่ว่ามันก็ต้องแลกมาด้วยอะไรหลายๆอย่างนะครับ แบบโดนยิงฟรีอะไรประมาณนี้ ก็สำหรับอาชีพนี้ไม่มีอะไรมากนะครับ ความยากในการเล่นนี่ก็ไม่เยอะนะครับ ก็ไปที่อาชีพต่อไปเลยแล้วกัน เรามาต่อกันด้วยที่อาชีพต่อมานะครับ ก็คือมือขิมนะสำหรับตัวนี้นะครับจะใช้เป็นอาวุธคือขิม แล้วก็เป็นระยะไกลด้วยเออแต่ว่าเกมส่วนใหญ่แล้วจะเล่นได้แค่ตัวผู้หญิงใช่ไหมครับ แต่ว่าเกมนี้สามารถเล่นผู้ชายได้นะสำหรับตัวมือขิมนะครับ ใครเป็นผู้ชายแล้วอยากเล่นขิมเนี่ยสามารถเป็นได้นะ ก็จะมีอีกชื่อหนึ่งนะ ส่วนตัวนี้ถ้าเป็นผู้หญิงจะชื่อว่าชีเสียนะครับสำหรับตัวนี้นะจะเน้นไปทาง damage อะไรเป็นส่วนใหญ่นะครับ คือควบคุมเนี่ยเป็นหลักอะไรประมาณนี้ก็คือมือขิมมาส่วนใหญ่มันจะ heal ใช่ไหมครับ แต่ว่าเกมนี้เขาจะไม่เน้น heal นะ ก็ดูได้เลยนะครับว่ารักษามันแทบไม่มีเลยนะ คือมันไม่เน้นรักษาเน้นเป็น damage ส่วนใหญ่นะครับ ผมว่าทุกตัวละครน่าจะเน้นเป็น damage ส่วนใหญ่ ตัวนี้ก็สามารถเล่นได้นะ ก็คือเน้น damage ก็เล่นได้ ไม่เน้นก็เล่นได้อะไรประมาณนั้นนะครับสำหรับตัวนี้เราไปที่ตัวต่อไปเลยดีกว่ามาต่อกันด้วยที่อาชีพต่อมานะครับ ตีจ้างสำหรับตัวนี้นะครับจะเป็นมือทวนโจมตีระยะไกลนะครับ เช่นเดิมอีกอะคือเป็นทวนนะ แต่โจมตีระยะไกลเออยังงงอยู่นะครับ แล้วก็อาวุธที่ใช้เนี่ยจะเป็นทวนนะครับ แล้วมันโจมตีระยะไกลยังไงอะไม่เข้าใจนะครับ ทวนมันยาวเหรอ <laughs> เออ ก็สำหรับตัวนี้นะครับจะเป็นตัวสายสมดุลนะ ก็คือแบบรักษาตัวเองได้ เออ ตัวนี้มันทำไมรักษาตัวเองได้วะงงเหมือนกันนะครับ ก็สำหรับตัวนี้รักษาตัวเองได้นะครับ แล้วก็ยืนได้นาน มี damage ที่พอได้นะครับ แล้วก็แบบน่าจะยืนแต่ไม่รู้ว่าจะเก่งมากขนาดไหนนะครับ แต่ว่าตัวนี้ผมว่ามันไม่น่าจะเก่งมั้ง แต่ตัวไหนที่ไม่ค่อยเก่งทีไรนะครับ เปิดเกมมามันเก่งทุกตัวเลยอะแต่ผมคิดว่ามันจะไม่เก่งนะ แต่พอเปิดเกมมามันน่าจะเก่งนะครับ อันนี้ไม่รู้เหมือนกันนะ ดูดิ ดูตรงหลอดที่เขาให้มานะครับ มันให้มาแบบสมดุลเลยนะสำหรับเจ้าตัวนี้ ความเล่นยากเนี่ยแค่สองดาวนะครับ ก็คือเล่นไม่ยากทุกเกมไม่รู้ทำไมใส่มานะครับ ความยากที่จริงมันก็ไม่น่าจะยากอะไรขนาดนั้นนะครับสำหรับตัวนี้อ่ะใครอยากเล่นก็เล่นนะครับ ผมไม่รู้ว่ามันเก่งมากขนาดไหนนะ แต่ว่าน่าจะได้แหละ เออก็ไปกันที่ตัวต่อไปเลยดีกว่า สำหรับอาชีพสุดท้ายก็จะเป็นดาวบินหรือมือปืนนะครับสำหรับอาชีพนี้เนี่ยจะเน้นเป็นการโจมตีระยะไกลนะครับ ความยากของตัวนี้น่าจะยากกว่าทุกๆตัวที่ผ่านมานะครับ แต่ว่าลองดูไว้ได้เลยนะครับว่ามือปืนเนี่ยมันโกงแทบทุกเกมอยู่แล้ว ผมว่าเกมนี้ก็คงจะโกงเช่นเดียวกันนะครับสำหรับตัวมือปืนแล้วคนก็น่าจะเล่นเยอะด้วย ตัวผมเองผมก็อยากเล่นนะครับ แต่ว่าถ้าอาชีพไหนที่มันเล่นน้อยก็จะลองไปเล่นดูนะสำหรับมือปืนนี้แน่นอนครับว่ามันโกงในการยิงระยะไกลยิงฟรีอะไรประมาณนี้นะครับ เกมนี้เขาไม่เน้นอะไรมากนะ ถ้าอยากเล่นตัวไหนก็สามารถเล่นได้ทุกอาชีพนะครับ มันก็จะใกล้ๆหรือเท่าๆเทียมกันหมดนะ ก็สำหรับการแนะนำอาชีพมีแต่เพียงเท่านี้นะครับ ขออนุญาตลาไปก่อน สวัสดีครับ